วันนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นบทที่ 6 นะครับ ทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ย มันเป็นระบบปิดหมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่นิยามของกฎข้อที่ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ มาจนถึงเรื่อง บทที่ 5 ที่เราพูดถึง กฎข้อที่ 1 ของระบบปิด พอมาบทที่ 6 เนี่ยมันจะเป็นกฎข้อที่ 1 ของระบบเปิดนะครับ ที่เขาเรียกว่าปริมาตรควบคุมนะครับ เนื้อหาการสอนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ไปดูวิดีโอสอนเอาเองนะครับ ในชั่วโมงเรามา ลองดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า เพราะว่า ถ้าผมบรรยายมันก็เนื้อหาเหมือนเดิมที่เคยอัดเทปเอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับ ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรในการพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วงแรกนี้เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อหา เร็วๆนะครับ ว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงไหนนะครับ ปริมาตรควบคุมหรือว่าระบบเปิดเนี่ย ที่มันแตกต่างชัดเจนกับระบบปิดเนี่ยก็คือ เวลาเราตีขอบเขตของระบบแล้วเนี่ย มันสามารถมีมวล เข้าหรือออกหรือทั้งสองอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้น จากเดิมกฎข้อที่ 1 ของระบบปิดเนี่ยที่มันมีเฉพาะสมดุลพลังงานนะครับ พอมาเป็นระบบเปิดเนี่ยมันจะต้องมีสมดุลมวลเข้ามาด้วยนะครับ <coughs> ถ้าจำได้นะ ผมบอกว่าวิชาเทอร์โมเนี่ยมันมีสมการอยู่ทั้งหมด 4 อันใช่ไหม สมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุลเอนโทรปี สมดุล exergy นะครับ มันจะมีอยู่ 4 สมการนะครับ สำหรับกฎข้อที่1คุณจะต้องอาศัย สมดุลมวลกับสมดุลพลังงานในการวิเคราะห์นะครับ แล้วเดี๋ยวพอหมดข้อที่1ปุ๊บมันก็จะไปกฎข้อที่2ที่เป็นเรื่องของกฎข้อที่1เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสมดุลพลังงานเป็นหลักเลยแหละเป็นกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ สาระมันก็คือพลังงานมีแต่เปลี่ยนรูปใช่ไหมกับย้ายที่แต่ว่ามันจะไม่หายไปไหนนะครับ ส่วนกฎข้อที่2จะเป็นตัวที่ใช้บอก ทิศทางการเกิดขึ้นของกระบวนการนะครับ ว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติ ของโลกนี้ของจักรวาลนี้นะครับ เท่าที่มนุษย์รู้อยู่ทุกวันนี้นะครับ จะต้องเป็นไปในทิศทาง 1-1 เท่านั้นนะครับ คุณสมบัติที่ใช้ชี้ทิศทางก็คือตัว entropy นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้จักตอน เราพูดกันเรื่องบทที่ 7 กับ 8 เป็นต้นไปนะครับ คำว่าทิศทางของกระบวนการก็อย่างเช่น ความร้อนจะถ่ายเทจากที่อุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่อุณหภูมิต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไหลกลับทางได้นะอันนี้ก็จะเป็นความจริงทางธรรมชาติ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าลมจะต้องไหลจากที่ที่ความดันสูงกว่าไปยังที่ที่ความดันต่ำกว่าอะไรเงี้ยนะครับ น้ำจะต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำอะไรแบบนี้นะครับ พวกนี้ มันเป็นความจริงทางธรรมชาติที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นไปในทิศทางนี้นะครับ แต่การเรียนรู้เรื่อง สมดุล exergy เนี่ยโทษสมดุล entropy เนี่ยมันจะช่วยให้เราอธิบายเป็นตัวเลขได้นะครับ ว่าที่เรารู้กันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย ในทางคณิตศาสตร์ ในทางเทอร์โมไดนามิกเนี่ยสามารถแสดงเป็นตัวเลขให้เห็นได้เลยว่า ทิศทางมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้บทที่6เนี่ยเราจำกัดตัวเองยังอยู่ที่สมดุลพลังงานกับสมดุลมวลก่อนนะครับ แล้วก็เป็น สมดุลพลังงานกับสมดุลมวลของระบบเปิดนะครับ สมดุลมวลเนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเป็น conservation of mass นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็น continuity equation ก็ได้นะครับ เป็นสมการความต่อเนื่อง หลักๆอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมจะไปเขียน ด้วยลายมืออีกทีนะ สรุปว่ามันมี2สมการสำคัญเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้หนึ่งอันแรกคือสมดุลมวลนะครับ มันยังอยู่ในรูปที่อาจจะดูแล้ว อธิบายลำบากหน่อย แต่เดี๋ยวผมจะไปเขียนอีกรูปหนึ่งที่อิงกับ สมการสมดุลครอบจักรวาลนะครับ universal balance ก็จะเขียนในอีกรูปแบบหนึ่งผมอันนั้นเดี๋ยวผมจะเขียนว่าเป็นมวลเข้าลบมวลออก เท่ากับมวลภายในระบบที่เปลี่ยนนะครับ อันนั้นจะเป็นสมการสมดุลมวลนะครับ เป็นรูปทั่วไปซึ่งคุณสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งระบบปิดระบบเปิดแหละจริงๆแล้วนะ ส่วนสมการพลังงานเนี่ยหน้าตาที่เป็นรูปทั่วไปนะครับ จะเป็นรูป นี้นะครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในรูปที่ ทำความเข้าใจยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูอีกทีว่าเป็น พลังงานเข้านะครับ คือก้อนนี้ ลบพลังงานออกคือก้อนนี้ นะครับ เท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทั่วไปนะครับ ของสมดุลพลังงาน นะ ซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งระบบปิดระบบเปิดนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอันนี้อีกนะครับ มีอีกสองส่วนใหญ่ๆอีก ส่วนแรกเราจะเรียกว่าเป็นระบบเปิดที่เป็น steady state steady flow process นะครับ อันนี้มันเป็นชื่อดั้งเดิมนะครับเนี่ยสมัยผมเรียนเราจะเรียกกันว่าเป็น SSSF process เรียกชื่ออย่างนี้ครับ steady state steady flow process คือสถานะคงที่ อัตราการไหลคงที่นะครับเป็นกระบวนการที่อัตราสถานะคงที่กับอัตราการไหลคงที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอธิบายตอนเขียน ลายมือให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี้พาดูสไลด์เร็วๆก่อน แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเรียกกันแค่นี้นะครับ steady state process ก็คือจังหวะที่กระบวนการมันเข้าที่แล้วนะครับเนี่ยจังหวะที่กระบวนการมันเริ่มทำงานเข้ามันทำงานเข้าที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ช่วง start up ไม่ใช่ช่วง shutdown นะครับ หมายถึงว่าไม่ได้ช่วงที่แบบกำลังเพิ่งจะเริ่มสตาร์ทเครื่องไม่ใช่ ไม่ใช่ช่วงที่กำลัง shutdown เครื่องแล้วมันก็ค่อยๆชะลอลงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นช่วงที่เครื่องจักรเราทำงานคงที่ อันนี้คุณจะเจอ เยอะที่สุดในชีวิตการทำงานนะครับเนี่ยพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ กังหัน turbine นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ หัวฉีดหรือ nozzle นะครับ boiler หม้อไอน้ำนะครับ คอนเดนเซอร์เครื่องควบแน่นอะไรแบบนี้ ถ้าในแอร์ก็เดี๋ยวก็จะมีพวก evaporator อะไรพวกนี้โผล่มาอีก หรือว่า heat exchanger อย่างเงี้ยเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะพวกนี้ก็จะทำงานเป็น steady state หมดนะครับ ตรงนี้เนี่ย สาระสำคัญมันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ นิยามจะเข้ายังไงนี่อยู่ตรงนี้นะเมื่อเวลาเปลี่ยนใช่ไหม สภาวะที่แต่ละจุดของระบบมันไม่เปลี่ยนนะครับ สาระมันก็จะเป็นแบบนี้นะ พอ สถานะหรือสภาวะของระบบมันไม่เปลี่ยนเนี่ยไอ้เทอมที่อยู่ ด้านขวาของสมการน่ะ dm by d อะไรก็ตามที่เป็นเทียบกับการเปลี่ยนแปลงเวลาเนี่ยก็จะกลายเป็นศูนย์ไปหมด คือ ความหมายของด้านขวาของสมดุลมวลเนี่ยมันเป็น dm by dt ใช่ไหมมวลภายในระบบที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ แต่เนื่องจาก การเข้าออกมันก็คงที่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมวลที่อยู่ภายในขอบเขตของระบบเนี่ยมันก็จะคงที่ตลอดเวลาไม่ได้เปลี่ยนไปตามเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปทวนไอ้นั่นแหละไอ้ตัว universal balance นึกถึงกระเป๋าตังค์อะสมมุติว่า ในกระเป๋าตังค์เรามีเงินอยู่500บาทอย่างเงี้ย เราเอาเข้ามา100เราเอาออกไป100เราเอาเข้ามา100เราเอาออกไป100เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเงินภายในกระเป๋าตังค์เราเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่เปลี่ยนถูกไหมเพราะฉะนั้น dm by dt ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ โอเคไหมครับอันนี้คือหมายถึง สิ่งที่อยู่ภายในขอบเขตของระบบเนี่ยเปลี่ยนไปเท่าไหร่เมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ โอเคไหมถ้าเป็น steady state เนี่ยมวลเข้ามวลออกเท่ากันเนี่ยก็แปลว่ามวลที่อยู่ภายในระบบเนี่ยมันจะไม่มีวันเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นเราดูการเปลี่ยนแปลงของมันเทียบกับเวลาที่เปลี่ยนก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เลยเป็นศูนย์ นะครับไอพลังงานก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเทอมที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเทียบกับเวลาที่เปลี่ยนทางขวามือของสมการเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ พอไปดูสมดุลมวลมันก็เลยลดรูปเหลือแค่มวลเข้าลบมวลออกเท่ากับศูนย์หรือว่ามวลเข้าเท่ากับมวลออกนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมดุลพลังงานก็เช่นกันก็พลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับศูนย์หรือว่าพลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออกนะครับ เดี๋ยวจะไปเขียนลายมือให้ดูอีกทีนะ แล้วก็เราสามารถเอาถ้าเกิดมันมีกระแสการไหลของมวลเพียงกระแสเดียวคือเข้ากระแสเดียวออกกระแสเดียวนี่นะแปลว่ามวลเข้ามวลออกคืออัตราการไหลของมวลเข้ามวลออกเท่ากัน ก็เลยกลายเป็น m dot ตัวเดียว แล้ว ระบบแบบนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของค่าจำเพาะแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอา m dot หารตลอดได้ แล้วก็ ในตัวอย่างในสไลด์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์กับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์เนี่ยมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ enthalpy นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่สมดุลพลังงานเรามักจะไม่ค่อยสนใจเทอมที่เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์กับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์นะครับ เรามักจะตัด2เทอมนี้ออกนะ แล้วก็จะมีกระบวนการเฉพาะบางอย่างที่คุณต้องรู้จัก เช่น กระบวนการลดความดันนะครับ throttling process อันนี้คือวาล์วลดความดันในวัฏจักร อัดไออ่ะวัฏจักรของแอร์ของตู้เย็นบ้านคุณนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า expansion valve หรือว่าวาล์วลดความดันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่นะครับ กระบวนการประเภทนี้เนี่ย เมื่อเราวิเคราะห์ไปแล้วอ่ะ มันจะพบว่า กระบวนการ throttling process เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็คือ enthalpy ขาเข้าขาออกเท่ากันนะครับ ส่วนการลดรูปลงไปยังไงเนี่ยดูในวิดีโอสอนเอาละกันนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวมีอธิบายอยู่ ตรงนี้ข้ามนะผมนี้ผมไม่ได้พูดแล้วก็จะมีตัวอย่างพวก basic อุปกรณ์ที่เป็น steady state มาให้คุณดูหลายอันนะครับ อันนี้ไปดูตัวอย่างแรกนี่จะแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์กับการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ระหว่างทางเข้าทางออกอ่ะมันไม่ต่างกันมาก แล้วก็ขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ enthalpy ระหว่างขาเข้าขาออก เพราะฉะนั้นเรามักจะละเทอมพลังงานจลน์พลังงานศักย์ออกนะครับ ในคลิปสอนอธิบายไว้หมดแล้วนะ อย่างอื่นก็เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีสาระสำคัญของมันอยู่บางเทอมตัดได้บางเทอมตัดไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ nozzle เขาก็จะไม่ตัดพลังงานจลน์กันเพราะว่า จุดประสงค์หลักของมันคือเรื่องพลังงานจลน์นะครับ throttling process H เท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไปดูเองนะ อันนี้เป็นเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ อันนี้ไปดู เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะแยะแหละนะครับอันนี้ก็ไปดูเอาเอง ไปดูสไลด์อันหนึ่งนะครับ มันจะมีกระบวนการอีกอันหนึ่งที่ว่า ปัจจุบันนี้เราจะเรียกสั้นๆว่าเป็น transient process นะครับ แต่สมัยก่อนที่ผมเรียนเขาจะเรียกอันนี้ uniform state uniform flow process นะครับ คือถือว่า สถานะ เรียกว่าสม่ำเสมอทั่วกันทั้งระบบ กับอัตราการไหลสม่ำเสมอทั่วกันทั้งระบบนะครับ มันฟังยากแหละ อันนี้ต้องไปดูนิยามดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูในวิดีโอสอนเอา แต่ว่า วิธีการทำความเข้าใจของ transient process ก็คือว่า มันเป็น กระบวนการที่ สภาวะของระบบเปลี่ยน เมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ ตัวอย่างง่ายสุดก็คือไอ้ บทที่ 5 ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเลยนะครับ เป็น transient process หมดเลยนะครับ ที่ว่าเริ่มต้นกระบอกสูบลูกสูบนะครับ อยู่ที่ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ปริมาตรเท่านี้ ต่อมามีการให้ความร้อน ลูกสูบก็เลยขยับขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็แปลว่าเริ่มต้นกับสุดท้ายสภาวะมันไม่เหมือนกันแล้วไงใช่ไหมอุณหภูมิไม่เหมือนกันละ ก็อย่างนั้นนะเรียก transient process นะครับ เริ่มต้นสุดท้ายไม่เหมือนกันสภาวะของระบบไม่คงที่เวลาเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนอย่างเงี้ยเป็น transient process ดูง่ายๆแค่นี้นะครับ transient ดูง่ายๆแค่นี้ ทีนี้ เนื่องจากพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย อย่างกรณีคลาสสิกนะคืออันนี้ก็แล้วกันนะ ลองนึกถึงการปล่อยแก๊สออกจากถังอ่ะ นึกถึงแก๊สหุงต้มที่บ้านเราใช่ไหม มันอาจจะมีอยู่เต็มถังใช่ไหมครับ 100%เนี้ยเราก็เปิดวาล์วหัวถังปล่อยแก๊สออกไป ณ วินาทีที่ศูนย์ความดันมันเต็ม max เลยใช่ไหมเต็ม 100%เลยนะครับ ตอนความเร็วของ แก๊สที่พุ่งออกมาจากไอวาล์วอ่ะก็คือ ก็จะเร็วมากใช่ไหมมีความเร็วสูง แต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บ แก๊สในถังเริ่มร่อยหรอใช่ไหม ความดันก็จะเริ่มลดลงนะครับ ความเร็วก็จะเริ่มช้าลงใช่ไหม อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยแก๊สมันไหลออกจากถังด้วยอัตราการไหลเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราไม่สามารถพูดเป็นอัตราการไหลที่คงที่ได้ใช่ไหมเพราะตอนแรกมันเร็วแต่เวลาผ่านไปมันช้าลงเรื่อยๆนึกออกไหมครับ อย่างเงี้ยคือ transient process โอเคไหมครับแปลว่าเวลาผ่านไปเนี่ยสภาวะไม่เหมือนเดิมละ เริ่มต้นในถังมีความดันเต็มแม็กต่อไอ้ณเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ความดันในถังก็จะลดลงไปจนกระทั่งอาจจะเหลือศูนย์เลยก็ได้นี่นะครับ ก็แปลว่าอย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนอย่างเงี้ยเป็น transient process โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวทำตัวอย่างไปเรื่อยๆสะสมตัวอย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มเห็นนะครับ ทีนี้พออัตราการไหลมันไม่คงที่เนี่ย เราไม่นิยมใช้รูปสมการรูปทั่วไปที่เป็นรูปอัตรานะครับเราจะนิยมเขียนในรูปปริมาณนะครับมันก็เลยจะออกมาเป็นว่ามวลเข้าลบมวลออกเท่ากับมวลภายในระบบที่เปลี่ยน ถามว่ามวลภายในระบบที่เปลี่ยนคืออะไรก็คือมวลตอนสุดท้ายลบมวลตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ สมดุลมวลก็จะเปลี่ยนสภาพเป็น สมการในรูปปริมาณแทนที่จะเป็นรูปอัตรานะครับ ส่วนกฎข้อที่1สมดุลพลังงานก็เช่นกันนะครับก็มันจะปรับจากรูป อัตรามาเป็นรูปปริมาณนะครับพลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับพลังงานภายในตัวระบบที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือ m2 u2 ลบ m1 u1 อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเขียนให้ดูในตอนที่เขียนลายมืออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเนี่ยเกริ่นแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปดูตัวอย่างว่ามันทำยังไงกันนะครับตัวอย่างในสไลด์เนี่ยสำหรับ transient process จะเป็นตัวอย่างแบบ โหดๆอะนะครับ ก็จะยากหน่อยเดี๋ยวตอนที่เราทำกันเองในห้องเนี่ย ก็จะ หาตัวอย่างที่มันดูย่อมเยาวกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วพอเริ่มเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตัวอย่างในสไลด์อันนี้นะครับ เอาเกริ่นแค่นี้นะครับ สำหรับสไลด์นะเดี๋ยวเราไปดู ในลายมือต่อเดี๋ยวผมไปอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ